ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับ
โอเคจะไปกันต่อเด้อ ไปกันต่อจุดไหนผมยังไม่แน่ใจนะ น่าจะทางนู้นเมื่อกี้ ทางอีกทางที่ผมมา ทางนี้ไปไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจ ฮะ ไม่แน่ใจ กลับมาทางเดิมดีกว่านะ ทางเดิมที่ว่าเลี้ยว เลี้ยวซ้ายนี่ไงเนี่ยนะเดี๋ยว ฮึบ เดี๋ยวน้องเขาโยงตัวหน่อยอึ๊บ โอ้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ นี่ นี่ เราน่ากลัวเลยเนี่ย โอ้โห เบรกหลังเบรกหลัง นะค่อยไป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 เบรกหลัง เบรกหน้าเนี่ยมันจะปัดได้นะ อึ๊บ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 โอเค โอเคไหมอ่ะ เอ๊ะทางไหนต่อทางนู้นหรือเปล่า เนี่ยทางเนี้ยลองขึ้นไปดูสิ
โอ้ถอยเปล่านี่
โอ้
ถอยเปล่า โอ้ เอาไหวไหมแม็กโอ้ย โอ้แต่แต่หาเรื่องมาไปแบบนี้เอาเอาเบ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 าค่อยไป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  ค่อยไปค่อยไป ค่อยลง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  ฮึบ โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับจะกลับถูกไหมเนี่ย มันหลายเส้นทางเหลือเกินนี่
เส้นทางแบบมีหลายเส้นทางมากเลยนะ ขึ้นทางนี้ลงทางนั้นอะไรเงี้ยหลายเส้นทางเลยเนี่ยนี่มีแกเนี่ยนี่นี่แก <laughs> โอ้ยหลงได้เนี่ยบนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเจอยอดเขาไหมเนี่ยฮะ ยอดเขาที่มีธงชาติปักอยู่ที่เขาไปถ่ายรูปข้างบนนะ เจอหรือเปล่า
โอ้โหทางตรงเนี้ยเป็นหินลอยหินกรวดนะโอ้โห เอาเอา เอาเอาแม็ก โอ้ย เฮ้ยไปไหนเนี่ย ใช่เปล่าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวใช่เปล่า โอ้โห ใช่ทางที่ไปจุดหมายปลายทางหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ใครก็ช่างมาทำทางกันได้เนาะว่าสัน ไอ้ยังใช่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้ยไปไหนเนี่ย ใช่เปล่า โอ้โหโอ้ยไอ้เบี้ยทำงานเมื่อกี้
เอเบียทำงานงืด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 นะเมื่อกี้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยให้กลิ่นเหม็นไม่ไหม้นะ โอ้ เดี๋ยว <laughs> โอ้ยังไงกันเนี่ย จุดหมายปลายทางมันตรงไหนไม่รู้ โอ้เมื่อกี้เอเบียทำงานนะ โอ้นี่มัน ป่ากระถินป่ะเนี่ยหืม นี่ผมมาที่ไหนเนี่ย โอ้ยผมมาที่ไหนเนี่ย นี่มันลงเขาแล้วเนี่ยไม่ได้ขึ้นเขาต่อแล้วเนี่ยฮะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ อาจจะ ทางโหดไหมเนี่ย เอ๊ะจะดูในคลิปนะมันไม่ไกลขนาดนี้นี่นะ <laughs> ดูในคลิปคนอื่นเขาเนี่ยโอ้โห โอ้ไปไหนเนี่ย ฮะ นี่อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย นี่ผมมาทำไมครับนี่ <laughs> ดูในคลิปของคนอื่นเขามันไม่ไกลขนาดนี้นะ ฮะ โอ้โห โอ้เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเมื่อย ไม่ขา โอ้ เดี๋ยว มือไหว้สะพานเขาก่อน โอ้ โอ้ ช้างมาที่แห่งนี้ขอทุกช้างเดินทางปลอดภัยกลับบ้านอย่างปลอดภัยเถิด ฮึบ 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 โอ้ โอ้โหโอ้โห เอาเอากระมันเอา เอา เอากระมันเอาเอา โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้ทางโหดมาก
นี่ผมอยู่บนเขาอยู่เนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้ยทางมันพาไปไหนเนี่ย ฮะ ใครก็ช่างมาทำทางกันเลย ฮะ ฮะทิศ โอ้โห โอ้ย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 เดี๋ยว โอ้ยไหนเนี่ย มันจะพาผมไปไหนเส้นทาง ฮะ เดี๋ยวไปไหนอ่ะ ไม่วกกลับแล้วครับ เดินหน้าอย่างเดียวแล้วอันนี้ เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน พักก่อน โอ้เหนื่อย อ่ะไปต่อ ตอนนี้ผมก็เลาะมาตามทางที่เขามีอยู่นะ ยังไม่รู้ว่าจะเจอทางออกหรือยัง อะไรนะ จุดชมวิว ที่เขาไปถ่ายรูปกันเนี่ยยังไม่เจอเลยนะเนี่ย เนี่ยมันพามาตรงไหนอีกก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหเข้าป่าเข้าดงเนี่ย ฮะ โอ้โห วันนี้เอ็นแม็กผมลุยลุยขนาด <laughs> ดูผมเลาะไปเรื่อย โอ้ย ผมใช้รถผิดประเภทแน่ผมเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ ไปไหนแล้วเนี่ย มันพาขึ้นข้างบนอีกแล้ว โอ้ พามาที่ไหนเนี่ย คดเคี้ยวไปทะลุนู่นทะลุนี่ไม่รู้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โอ้ โอ้ ไหนวะ โอ้ย โอ้ มีมีนักวิ่งฝรั่งนะเมื่อกี้นะเขาต่างชาตินะครับ อันนี้เขาขาวนี่คืออะไร โอ้ มีชาวต่างชาติวิ่งนะเมื่อกี้นะ ก็แสดงว่า โอ้ เรียกวิ่งอะไรวิ่งวิ่งเทรดหรือเปล่า วิ่งเทรลอะไรสักอย่างเมื่อกี้นะ โอ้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 ผมผมโอ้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 เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้ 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 เห็นตามทางตรงต้นไม้ก็จะมี ผ้าขาวๆผูกไว้นะ คงเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะโอ้เดี๋ยว เอาทางนี้เลยกว่าไม่ได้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 โอ้ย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  โอ้ย จบงานนี้ผมว่าจะเปลี่ยนยางแน่
ไม่เหมือนที่ฝรั่งจะถามทางก็ไม่ได้สปีกไม่เป็นอีก โอ้ มันน่าจะมาทางนี้มัน โอ้ โอ้ โอ้ย ไปไหนเลยเนี่ยพี่น้อง ไปไหนต่อเนี่ย โอ้ยฝรั่งวิ่งเก่ง นี่มันจะพาผมมาที่ไหนต่อเส้นทาง ผมก็มาทางผิดนะ <laughs> ผมมาทางที่เขาสำหรับ อะไรอะ ขับรถไอ้ดูโร่กันแล้วก็อะไรวิ่งนะวิ่งเทรดวิ่งเทรลอะไรกันเนี่ย ไอ้จุดที่ผมจะไปจริงๆที่ว่ายอดเขาเขาไผ่ที่มีธงชาติปักอยู่คงจะ ไม่รู้ไปทางไหนแล้วเนี่ยว่า เนี่ยดูที่เนี่ยมันพาไปไหนทางมันเยอะแยะไปหมด มันเลาะเลี้ยวเลาะไปเรื่อย มันตะลึงตะลึงเนี่ย
รถใหญ่นะ อ๋อโอเค ค่อยไปก่อนหลบแล้วค่อยไปก่อน ให้มาก่อน โอ้โห ไปไงวะน้า โอ้โอ้โห กูมาได้ยังไงวะเนี่ย
อยากมาได้ไงวะ ยอดจริงเขาไผ่ เด็กนี้มันสุดยอดเลยว่ะ ขี่เก่งจริง โอ้ ถือเลยกู โอ้ย ทางไหนต่อเนี่ย
เมื่อกี้เจอ พี่ๆรถวิบากนะเขาให้ไปทางนี้นะครับเนี่ย ไปดูน้ำตกก่อนนะ ไหนก็มาแล้วเนาะ เราค่อยกลับทางนู้นนะ เอาครับตามมาครับ <laughs> โอ้นี่สุดยอดนะ วันนี้เขาบอกเลยว่าไอ้แม็กสุดยอดเลยนะนี่โอ้โหลุย ไม่รู้กลับบ้านไปจะเป็นยังไงบ้างเปล่านะ โอ้โหนี่ งานกับเส้นทาง เส้นทางวิบากเอนดูโรนะ เอ็นแม็กก็มาได้นะครับเนี่ยมาเขาได้นะผมนะ <laughs> คิดยังไงเลย โอ้เอาฮะก็วันนี้คงไม่ได้ไปตรงจุดที่เขาเช็คอินกันนะ <coughs> แต่ก็ จะมากันบริเวณน้ำตกนะนี่น้ำตกนี่เขาบอกไว้นี่นะ เมื่อกี้พี่ไอ้ขับรถวิบากเขาบอกว่าเข้ามาตรงนี้นะ น้ำตกนะน้ำตกอะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ โกรกอะไรโกรกหมาอะไรสักอย่างเลยนะ นะโอ้ตรงนี้แถวนี้อากาศเย็นนะ นะอากาศเย็นๆเลยนะ โอ้ ยอดเลยนะ นี่น่าจะใช่ป่ะตรงนี้เนี่ย โอ้โห ใช่ไหมน้ำตกป่ะ โอ้โห โอ้ตรงนี้เหรอฮะ
มีน้ำแห้งแล้วพี่
โอ้
ก็ยังพอน้ำได้ล้างไม้ล้างมือ
เรียกว่าจะไปตรงอะไรนะ จุดเขาไผ่ที่ก็มีธงอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไปไม่ถูก ผมได้เลาะเลาะมาเขาเนี่ยเลาะมาตามทางนี่เนี่ย
อ่าเดี๋ยวพาขึ้นไปก็ได้จะพักเดี๋ยวเราพาขึ้นไปนะเห็นวิว
โอ้ดิง อ่าเขามีอยู่ตรงไหนแต่ผมคงไม่ไปแล้วออกทางนู้นเลย
ฮะ
<laughs> แต่คงกลับออกทางนู้นแหละ
ไม่ไม่ขึ้นไปเลยมาแล้วพี่
เออเออโอ้ถ้าเป็นหน้าน้ำนี่คงจะไหลเต็มเลยนะ
นี่ผมมีรูปอยู่เพราะว่าเดือนที่แล้วมากันเพื่อนนี่แหละ
เหรอ เออ
ท่านไปยืนดิน้ำตกหายไปไหม
<laughs> น้ำตกแห้งเลยมีหน่อยตรงนี้
ฮะ
โอ้ก็ยังพอมีอยู่เนี่ยเนาะ
เนี่ยถ่ายรูปตอนเดินเข้ามาแล้วก็มาน้ำตกไง อ่ะ ถ่ายรูปต้องถ่ายมุมนี้เข้าไป หนึ่งสองสาม
หน่อยเดียว หน่อยเดียว โอ้โหถ้าหน้าน้ำมันจะไหลสวยเลยนะ ไหลไปนู่นเลย
ถ่ายพี่ให้ไหมถ่ายพี่ให้ไหม
อ่าสักหน่อยสักหน่อยฮะสักหน่อย
ท่านท่านท่านถ่ายถ่ายพี่เขาหน่อยดิ
อ่ะไหลหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณของ น้ำตกอะไรนะ น้ำตกคลองปากก้างเอ้ยไม่ใช่ น้ำตกโกกหมาตาย นะเดี๋ยว นะตอนนี้น้ำตกก็น้ำไม่ค่อยมีนะ น้ำน้อยหน่อยเนาะ เห็นไหมน้ำตก นี่นะน้ำตกนะ ก็ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีนะครับน้ำน้อยหน่อยนะ นี่นะน้ำตกนี่เอ้ย ถ้าช่วงหน้าน้ำมันจะดูสวยกว่านี้นะฮะ เมื่อกี้ก็อยู่กับกลุ่ม พี่ๆรถวิบากนะสองคนนะ ก็ให้น้ำมาแล้วให้น้ำมากินด้วยขวดหนึ่งนะ โอ้นะเจอมิตรภาพกลางป่านะครับ ก็เดี๋ยวเอ่อผมก็คงจะกลับเลยนะไม่ไม่ไปที่เอ่อ อะไรอะบนยอดเขาที่มีธงปักนะ ก็จะกลับเลยแล้วกันนะ พอเจอเจอทางออกแล้ว ขามานี่โอ้โห หลงไปข้างบนนู่นเนี่ย นะฮะไม่น่าเชื่อว่า เจ้า NMAX นะ NMAX จะผ่านมาได้นะฮะ โอ้สุดยอดเลยนะ NMAX วันนี้เนี่ยโอ้โหดู ฝุ่นเขอะนะ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะค่อยไปทาง จุดยอดบนสุดนะที่ว่ามีธงปักนะ วันนี้คงต้องกลับแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> เหนื่อย โอ้ NMAX เป็นไงมั่ง NMAX ลูกพ่อ โอ้โหวันนี้นะ NMAX NMAX ลุยๆนะวันนี้นะ สุดยอดนะ NMAX โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะกลับบ้านกันดีกว่านะเดี๋ยวผม อาจจะถ่ายตอนกลับสักหน่อยนะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันดีกว่านะ นะตอนนี้เราก็ อยู่ตรง น้ำตกโกกหมาตายนะตรงนี้นะ แต่วันนี้น้ำตกเขาจะดูน้อยๆหน่อยนะครับนะ นะเอาไว้ หน้าน้ำเยอะฝนนี้ค่อยมากันใหม่นะ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สรุปวันนี้ก็จะไม่ได้ขึ้นไปตรงจุดบนสุดที่ว่าเป็นจุดพักจุดเช็คอินข้างบนนะ เมื่อกี้ พี่ๆ สองคนที่ขับ รถวิบากนะเขาก็จะขึ้นไปข้างบนนะแต่ผมคงไม่ไปเลยนะเพราะว่าทางขึ้นเนี่ยต้องขึ้นทางเดิมไปนะ <laughs> ผมไม่เอาแล้วพอแล้ววันนี้ ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วเอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าดีกว่านะค่อยมากันใหม่นะ วันนี้ก็เดี๋ยวก็กลับบ้านเลยดีกว่าเนาะ เออเดี๋ยวเขาจะถ่ายถ่าย คลิปตอนขากลับกันหน่อยนะ โอเคครับ โอเคนะตรงนี้ก็ นะโน่นโน่นทางนู้นนะโน่น ทางนู้นนะครับที่จะขึ้นไปยังยอดเขานะที่ผมลงมาเนี่ย แต่ว่าคงไม่ไปเลยวันนี้นะ แล้วก็ขาขอกลับเลยแล้วกันนะทางนี้ครับนี่เห็นเขาว่าจะออกทางนี้นะ พอถ้าขึ้นไปวันนี้นะก็ กลับมาคงก็ ลงมาคงเกือบมืดนะเพราะว่านี่ก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะ แต่ก็ ดูแล้วก็บรรยากาศคงจะดีนะเพราะว่าพระอาทิตย์ ขึ้นไปข้างบนยอดนะพระอาทิตย์ก็กำลังตกนะ เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าเนาะวันนี้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ทั้งผมทั้ง NMAX ในวันนี้ลุยดะเลยนะทั้งขึ้นเขาลงเขา แล้วก็ นะล้มไปสักหน่อยนึงนะดีไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ ล้มตรงทรายนะ เพราะว่าทางมันแบบมัน จะทรายอะทรายหินลอยอะไรเงี้ยโอ้ยทาง วิบากของแท้ครับ นะ นะอันนี้ก็ <coughs> อะไรอ่ะเนี่ยอ๊บอ๊บ โอ้โห อันนี้เป็นทางออกหรือเปล่านะ โอเคครับนั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็ขออ่า อ่า จบคลิปนะให้เพียงเท่านี้นะ ก็วันนี้ครับ NMAX นะครับลุยเขาไผ่พัทยานะครับ อาจจะไม่ได้ไปถึงตรงจุดเช็คอินนะแต่ก็มาถึงตรงบริเวณน้ำตกนะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเจ้า NMAX นะครับวันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องแวะไปกลับบ้านเลยแล้วกันนะ ก็ไว้ คลิปหน้านะครับจะพาไปที่ไหนยังไงก็โปรดติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กลับดีกว่าครับไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้วนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวก็ก่อนจบก็นะเก็บภาพ ตามทางขากลับนะครับนะพระอาทิตย์นั่นเนี่ย กำลังตกดินนะ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ ดึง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 